ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ย จบแพทย์รามาจบแพทย์รามาก็ตอนที่เราเรียนแพทย์เนี่ยเราจะเคยทำงานแต่ในโรงพยาบาล เห็นภาพผู้ป่วย เห็นภาพการทำงานเชิงรักษา แล้วก็พอรักษาไปเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าคนไข้ก็ไม่หมดสักทียิ่งวันแต่มากขึ้นมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เราทำงานเชื่อมกับโรงพยาบาลทำงานโรงพยาบาลภายในโรงพยาบาลอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ ไม่ได้ตอบโจทย์ในการสร้างสุขภาพ เพราะสุขภาพเราคงไม่ได้หมายความว่าสุขภาพถึงเกณฑ์แบบแค่ไม่ป่วยอย่างเดียว เราพูดถึงสุขภาพด้านการส่งเสริมแล้วก็ป้องกันครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเองพอทำงานในโรงพยาบาลได้ถึงจุดหนึ่งปั๊บก็เห็นภาพเลยว่าถ้าเราไม่ดึงชุมชนมาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาครับ ก็จะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาคนไข้ล้นโรงพยาบาลคนไข้แออัดรวมทั้งค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปี จนตอนนี้ที่เราทราบกันว่ามีเกิดภาวะ ถ้าภาษาแพทย์ก็เรียกว่า Doctor Patient Relationship หรือสัมพันธภาพระหว่างผู้ให้บริการครับโรงพยาบาลเราเกิดเรื่องฟ้องร้องกันเยอะใช่ไหมครับ ปัญหาพวกนี้แก้ได้ทุกอย่างเลยถ้าเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับชุมชน แล้วเราจะจุดไหนล่ะที่เราจะไปเชื่อมกับชุมชนได้ดีที่สุด ก็หน่วยบริการที่ใกล้ที่สุดในชุมชนก็คือรพสต.หรือศูนย์ส่งเสริมสุขภาพนะครับคราวนี้เรามั่นใจได้อย่างไรว่าถ้าเราให้บริการที่ส่งเสริมคุณภาพเนี่ยจะได้บริการอย่างไม่มาตรฐานประชาชนมั่นใจฮะ จุดนี้เป็นจุดที่ผมก้าวเข้ามาในการดูแลงานพัฒนาคุณภาพปฐมภูมิครับของจังหวัด ทำให้เราเห็นภาพแล้วแหละว่าการที่แพทย์บทบาทแพทย์เนี่ยอยู่แต่เฉพาะในโรงพยาบาลเนี่ย หรือว่าสหวิชาชีพอื่นเภสัชกรพยาบาล หรือว่านักกายภาพบำบัดเนี่ยอยู่แต่เฉพาะในโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมชุมชนได้เลยครับเราเชื่อมชุมชนได้ก็ต่อเมื่อเราลงมาทำงานในชุมชนครับ เราชุมชนเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงเฉพาะรพสต.ครับหมอผมตัวเองเนี่ยได้ไปเยี่ยมบ้านกับอสม.ได้ไปเยี่ยมบ้านกับ caregiver ครับพอเรากลับมาทำงานตรงนี้เนี่ยเราก็มาอ่านคู่มือมาตรฐานอ๋อจริงๆในของสรพ.เองที่เขาพูดถึงมาตรฐานเนี่ย มันมีทั้งหมดเลยที่เราอยากทำให้มันเกิดครับตอนนี้ในกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นคือต้องมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับหรือแพทย์ปฐมภูมิที่ลงมาทำงานในชุมชน จุดนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะใช้ทักษะการมองเป็นองค์รวม การทำงานร่วมกับชุมชน การ management ในบ้าน หรือเดี๋ยวนี้เรามีพูดคำว่า home ward หรือการที่รักษาที่บ้านคล้ายกับในโรงพยาบาลเนี่ยทำให้เกิดความมั่นใจได้ ถ้าเรามีการทำงานเชิงมาตรฐานส่วนตัวเอง เป็นผู้ขับเคลื่อนงานปฐมภูมิของ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีประชากรรับผิดชอบเนี่ยถ้าเป็นทะเบียนราษฎร์ก็ประมาณ 8 ล้านคน ถ้ารวมประชากรแฝงก็น่าจะประมาณ 10 ล้านคนครับ มีแพทย์อยู่เนี่ยเรามีความแตกต่างของพื้นที่ตั้งแต่อยู่ห่างไกล บัวลาย พระทองคำนะครับ ไปจนถึงอยู่ในอำเภอเมือง ซึ่งตัวเองทำงานในระบบอำเภอเมืองเนี่ยมาตรฐานของการทำงานที่รพสต.ในเขตเมือง ในเขตชนบท ในเขตห่างไกลเนี่ยต้องมีความเท่าเทียมกัน ต้องมีมาตรฐานเดียวกันครับ